แม่สวยไหมคะ
โอ้
แม่สวยใช่ไหม
ไม่
สวยจ้ะลูก
ไม่
โอ้ยเมื่อยคอเอามากระต่ายกับเต่า
ตลก
ตลก เอาตลกยังไง
กระต่ายมี10ขาเต่ามีล้อ
กระต่ายมี10ขาเต่ามีล้อมาขยับมาลูกหมา อ่ะ ไหนกระต่ายขามอยู่ตรงไหนบ้าง
ตรงนี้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 นี่ตรงนี้
ครบ10ยัง
เย้
ล้อเต่าล้อเต่าอยู่ตรงไหนบ้าง
วิ่งอยู่ตรงหลังเลยอยู่ตรงหลัง
ล้อเต่าอยู่ตรงไหน ล้อมีกี่ล้อ
อ๋อสีไหน
สี่ล้อเหรอ
เออ
โอ้ล้อสีอะไร เต่ามีล้อสีอะไร
มันจะชัด
หมดมันจะ
ไม่มีสีอ่ะสี
สีอะไร color
หนูขอสี
ล้อเต่าเป็นสีอะไรสีฟ้า
ฟ้า
สีอะไรอีก
สีเขียว
สีเขียว ครบยัง
อย่างสีม่วงแล้วก็สี
สีม่วงแล้วก็สี
ชมพู
ชมพูฟ้าเขียวม่วงชมพู
โอเคจบแล้วปิด
โอเคเอาจบแล้วเหรอไม่วิ่งแข่งกันเหรอวันนี้
ยังไม่ได้แข่งเลย
เอ้ยยังไม่ได้แข่งเลยอ่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณภูเขาอันแบน้ราบโอ้ยอะไร
โอ ย แล้วมันใช่กระต่ายกับเต่าไหมเนี่ย
เอาไม่ก็ต้องไตเติ้ลนี่ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงนอนหลับอยู่ในป่า
ฮะ
โดยเจ้าหญิงไม่รู้เลยว่าข้างนอกนั้น คนแคระทั้งเจ็ดกำลังดูกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกัน
แม่
โดยคนแคระทั้งเจ็ดนั้นได้พนันกันว่า เจ้ากระต่ายชนะแน่นอนพนันกี่คนคนแคระ
เจ็ด
7 คนเลย ไม่มีใครพนันเจ้าเต่าเลยว่าเจ้าเต่าจะชนะ
ก็มีคนแค่ทั้งเจ็ด
ใครเป็นคนนับคนแคระ อ่ะคนแคระเริ่มนับสตาร์ท เอาสตาร์ทต่อไป จะวิ่งจากภูเขาลูกนี้ข้ามเขา3 ลูกและกลับมายังที่เดิมใครมาถึงก่อนคนนั้นชนะโอเคไหม โอเค
นี่เสียงมัน
เอา3 2 1ไป มันก็วิ่ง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 ใครวิ่งก่อน กระต่ายกระเต่าใครวิ่งก่อน
วิ่งทั้งสองคือว่า
วิ่งทั้งสองเลยเอาวิ่ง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 ผ่านไปผ่านไปกระต่ายวิ่งไปกี่ลูกแล้ว กระต่ายวิ่งไปกี่ลูกแล้ว2 ลูกเต่าวิ่งไปกี่ลูกทีนี้ เต่าวิ่งไปกี่ลูก เต่าวิ่งไป1 ลูก โอ้
กระต่ายก็
พอกระต่ายวิ่งไปถึง ภูเขาลูกที่3แล้วกำลังจะวิ่งกลับมา
กระต่ายก็นี่
วิ่งกลับมา ทีนี้เจ้ากระต่ายก็มาเห็นว่า เจ้าเต่ายังอยู่ภูเขาลูกที่2เจ้ากระต่ายก็เลยบอกโอ้ยเหลืออีกตั้ง1 ลูกอย่างแกนะเจ้าเต่าเหลืออีกตั้ง1 ลูกแกวิ่งไม่ทันฉันหรอก ฉันต่อให้แกวิ่งไปเลยฉันเหนื่อยและฉันขอนอนรอแกตรงนี้เลยละกัน <laughs> ฉันตื่นมาแกก็ยังไม่มาถึงฉันหรอก
คุณแม่คะนั่นมันเสียงแม่มดขาวไม่ใช่เสียง
เอาเสียงแม่มดเหรอลูก เจ้ากระต่าย เจ้าน่ะวิ่งไปถึงภูเขาลูกที่สามกว่าจะวิ่งกลับมาเจ้าก็วิ่งไม่ถึงข้าหรอก ข้าต่อให้เจ้าวิ่งก่อนข้าเหนื่อยแล้วข้าจะนอนรอแล้วกัน เจ้าเต่าก็ได้แต่หัวเราะ
แต่เอารถมาขับไม่ได้อะ
เจ้าเต่าก็หัวเราะแล้วเจ้าเต่าก็วิ่งต่อไป เจ้ากระต่ายก็เลยนอนรอใช่ไหม
กระต่ายเต่าก็ใช้ล้อของมัน
ระหว่างที่เจ้ากระต่ายกับเจ้าเต่าวิ่งอยู่นั้น ก็มีเจ้าชายผ่านมา เห็นคนแคระทั้งเจ็ดกำลังพนันกันเรื่องเจ้ากระต่ายกับเจ้าเต่า ไม่สนใจสโนไวท์เลย เจ้าชายก็เลยเข้าไปจุมพิตสโนไวท์ที่นอนอยู่ในบ้าน เพียงลำพัง สโนไวท์ก็ตื่นขึ้นมา เจ้าชายขอบคุณท่านเหลือเกินที่ได้ช่วยชีวิตข้าในครั้งนี้ ข้าไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากแต่งงานกันเถอะ เจ้าชายก็ตอบ โอ้ได้เลยที่รัก เราแต่งงานกันเถอะ เจ้าเต่ายังวิ่งต่อ เจ้าเต่าก็วิ่ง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 กลับมาจนถึงเจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายเป็นไงทำอะไรอยู่เจ้ากระต่าย
นอน
นอน นอนอย่างเดียวเลยไม่รู้เรื่องเลย เจ้าเต่าก็หัวเราะ
แล้วตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเล ย อ่ะเจ้าเต่าก็วิ่งผ่านไป ไปพายกลับมาจนถึงเส้นชัยเจ้าเต่าชนะ เจ้าเต่ากับคนแคระทั้งเจ็ดก็ได้เฉลิมฉลองกัน โดยเจ้าเต่าเป็นเจ้ามือเพราะว่าคนแคระพนันแพ้หมดเลย ในระหว่างที่เขาเฉลิมฉลองกันเสียงดังจุดพลุ เจ้ากระต่ายก็ตื่นขึ้นมา โอ้ ไหนเต่า ไหนเต่า เต่าอยู่ไหนลูก เต่าถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ
เส้นชัย
เจ้ากระต่ายแพ้เลย เฮ้ยแม่มดก็เลยเสกเจ้ากระต่ายให้เป็นรถม้าลาก ให้ซินเดอเรลล่า ได้ขี่ไปงานเต้นรำ
โหแม่นะแม่
จบ ตลกไหม
บอก
แล้วกระต่ายจะมีทำไม10ขา เต่าจะมีล้อทำไมเนี่ย ไม่เห็นได้ใช้อะไรเลย ได้ใช้ไหมเนี่ย
เอารถมาขับดีกว่า
โอ้